รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัทเอเดเมนชั่นจำกัด สนับสนุนโดยโอวัลตินเชื่อในทุกการเรียนรู้
อันนี้ก็สามารถผูกได้เลยอันนี้ ขอบคุณนะคะ
พี่เบนสวัสดีครับ
นี่ครับพี่เอาของขวัญมาให้
โอ้โหพี่เบนขอบคุณครับ
ปลื้มมากเลยมีโอกาสได้เจอวันนี้
ดีใจ
เฮ้ย
ใช่
ทำอะไรกันเนี่ยฮะ
เอาของมาให้ผู้ชาย
อะไรอะทำไมทำกับมิกอย่างนี้อะ
ก็นี่มาริโอนะคุณคะ
ตายแล้วหนูก็เลยรู้เลยว่ามิกแอบนัดผู้หญิงมาเจอเหมือนกันมิกแอบนัดมา
ทำไม
สวัสดีครับ
มานี่มานี่ตัวเอง
อย่างนี้ทำได้ใช่ไหม
เอายังไง
พี่เบนครับ
อันนี้ทำได้เหรอวันนี้เราไม่มีแขกรับเชิญสองคนหรือว่ามีคนเดียว
จริงๆแขกรับเชิญคนเดียวแต่คนนี้ผู้จัดมาดูครับ
คนนี้มาดู
ผู้จัดมาดู จริงเหรอครับ
เรามาคุยกันวันนี้
ดีมาก
โชคดีมากได้น้องโอ้เนาะพี่แอนเนาะ
ครับโอ้ก็ดีใจครับพี่ได้ของฟรีด้วยครับ
ครับผมไปงั้นเราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่าที่รักจ้ะเราไปกินกาแฟกันดีกว่า
พี่
มาริโอ้ เมาเร่อ พระเอกพันล้านที่ดีกรีความหล่อความดังความสามารถนี่คับจอจริงๆ การันตีด้วยผลงานต่างๆ ไม่ว่าละครภาพยนตร์ ก็กวาดรางวัลและกวาดใจแฟนๆ ไปหมดหน้าตักแล้วล่ะค่ะ
นี่เลยแขกรับเชิญของเราสวัสดี
สวัสดีครับ
คุณมาริโอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
นี่วันนี้เราได้ถึงซุปเปอร์สตาร์มาอยู่กับเรา
ซุปเปอร์สตาร์
ขอบคุณครับ
แหมถ้าไม่เล่นไม่น่าเล่นนะเมื่อกี้คุยเรื่องน้องโอ้ดีกว่าคุณ
ครับ
ไม่ต้องคุยเรื่องงานวันนี้ เราคุยกันเรื่องวันว่างของน้องโอ้กัน
วันว่างทำอะไร
อยากทำหลายอย่างเลยครับ อันดับหนึ่งก็คืออ่านบททั้งหมดที่ค้างอยู่ฮะ ทำการบ้านนะแล้วก็
บ้าน
อย่างที่สองเลยก็จะไปแว้นสักแป๊บหนึ่งฮะสตาร์ทรถแล้วก็พยายาม warm ฮะแล้วก็
วนสัก
ล้างรถทุกคันแล้วก็อาบน้ำตัวเอง
อาบน้ำตัวเอง
ถูบ้าน
ทั้งอาทิตย์ไม่ค่อยอาบน้ำ
ครับถูบ้านล้างจานช่วยแม่กรอกน้ำ
ตายขยันเป็นเด็กดีจังเลย
ครับผม
ดูดี
ดูดีมากสรุปแล้วจริงๆแล้ว
จริงๆแล้วก็อยากไปแว้นอย่างเดียวพี่
ครับผม
อยากขี่มอเตอร์ไซค์ครับตอนนี้
แล้วก็ช้อปปิ้งอะไรเงี้ย
ซื้อของตาม IG หรือว่าต้องไปเลือกเอง
ชอบเลือกมากกว่าแล้วก็ชอบพวกเสื้อผ้าอะไรเงี้ยครับพี่เบน
เป็นคนมีสไตล์ในการแต่งตัวนะ
มันรู้สึกชอบมั้งครับแล้วก็ที่บ้านเขาแต่งตัวหมดทั้งแม่
เป็นสไตล์ไหน
พี่ชาย
เราชอบอะไรชอบแบบไหน
จริงๆก็ชอบทุกแนวแหละครับแต่ว่าถ้าตอนเด็กๆก็ชอบแบบฮิปฮอปมาก่อนตอนแรกก็จะแต่งตัวสีจัดจ้านหน่อยแต่พอโตมามันก็เลยใส่แรงๆไปทุกวันมันก็ไม่ได้อะพี่ก็เลยมันก็เลย soft ลงมาครับเป็นขาวเป็นเทาเป็นดำอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้จะส่วนใหญ่แต่งเป็นแบบสไตล์ biker
ตามรุ่นพี่ๆครับอย่างพี่มิกนั่นแหละครับ ก็ผมก็ขี่อย่างพี่มิกขี่มา40กว่าปีนะครับพี่
ครับผมพี่ก็ขี่มา40 กว่าปี
โอ้เห็นไหมล่ะ40 กว่าปี <laughs> ยังไม่40เลย แต่นี่น้องเขามีแก๊งนะ
มีแก๊งเป็นไงเป็นไง
ก็มีแก๊งครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะขี่กับเพื่อนซีครับ
ครับ
แล้วก็จะขี่กับพวกพี่เจษพี่เปิ้ลอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เขาขี่กันมาสักพักหนึ่งนะเนาะแก๊งมอเตอร์ไซค์แต่ว่าน้องโอ้นี่
ได้พี่
มาขี่ตอนไหนครับกี่ปี
จริงๆเขาขี่ประมาณน่าจะ2 ปีครับ
อ๋อ2 ปี
ก็ ก็เริ่มโอ้ก็เริ่มจากพวกคันเล็กๆก่อนครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพูดมานี่แม่รู้ยัง
แม่ แม่รู้ครับแต่แม่รู้ไม่หมดครับ แบบว่า
ครับซึ่งวันนี้แม่ก็จะคิดว่า
บอกแม่ครึ่ง
โอแม่ต้องไปคิดต่อว่าสิ่งที่โอจะตอบในวันนี้คือโออำหรือโอพูดเล่น
แม่ขับรถอยู่แม่ได้ดูหรอกครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ใช่ หรือไม่ถ้าซวยจริงก็เพื่อนแม่ก๊อปมาส่งแม่
<laughs>
ก็จบ
ตอนนี้มีกี่คันแล้วที่แม่รู้
ครับ
ที่แม่รู้ว่า2 คันครับ
2 คัน
ครับ
แล้วที่แม่ไม่รู้
แต่ที่แม่ไม่รู้อะ
แม่ไม่รู้ว่าเพียบเลย <laughs> เก็บอยู่บ้าน
<laughs> อยู่
เก็บอยู่บ้านเพื่อนพี่
ประสบการณ์ในการออกทริปครั้งไหนที่รู้สึกว่าประทับใจที่สุด
อืม
ไปกับเพื่อน2 คนครับไม่เคยขึ้นเชียงใหม่เลยแล้วก็อากาศก็ดีแล้วก็แบบมันไกลมากแล้วมันก็คุยกันตลอดทางพี่ใส่หูไปด้วย
ใส่ไอ้นั่นใช่ไหมบลูทูธ
ไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยก็เข้ากับรถที่เราขี่เท่าไหร่แต่ว่าก็คุยตลอดทางเฮ้ยวิวสวยว่ะเฮ้ยสนุกเว้ยเฮ้ยเย็นว่ะเฮ้ยหนาว
อืม
<laughs> อะไรเงี้ยฮะแล้วก็ไปเรื่อยๆก็แบบขี่กันไม่หยุดอะครับแล้วมัน
อืม
ไป2 คนมันก็เหมือนแบบต้องช่วยกันนะครับเขาก็ดูเราเราก็ดูเขาอะไรเงี้ยครับมันก็สนุกครับแล้วก็ได้ประสบการณ์อะไรเงี้ยชีวิตนี้ไม่เคยขับรถขึ้นไปเลยพี่มิกครั้งแรกก็ขี่ไปเลยครับ
อืม ดีมาก
ใช่
จะรู้แล้วว่าตอนนี้ลูกขี่มอเตอร์ไซค์ละ
นั่นไง เริ่มขี่ตอนแรกคือ
จริงๆแม่ก็รู้พี่
รู้
แม่ก็รู้ครับพี่เบนก็บางทีพาแม่ไปมหาลัยเพราะแม่เรียนด้วยอะไรเงี้ยก็พาแม่ซ้อนไปด้วย
อืม เออ เอาแม่ก็รู้อยู่แล้ว
ใช่ครับ คนก็งงเฮ้ยโอ้พาสาวอะไรมา
แม่เป็นเด็กพอย
นี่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 
อ้าวนี่แม่นี่อะไรเงี้ย
เออ
ก็พาแม่
คืออะไรหมายความว่าเอาแม่ไปเรียนมหาลัยด้วยกันเลยเหรอ
แม่ก็ยอมขี่แม่ก็ยอมสอน
ใช่ครับก็แบบแม่เรียนห้องเดียวกันอะไรเงี้ยก็เลยพาแม่ซ้อนไปเลย
อืม
แม่
เพราะ
น่ารักอ่ะ
วัยรุ่นน่ะ
ในห้องก็มีแต่ผู้ใหญ่ครับส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่โตๆ40 50อะไรเงี้ย
เออดี
อ๋อ
ใช่ครับ
แฮะ
อ๋อนี่คือแม่อยากเรียนเป็นเพื่อนหรือว่าไง
แม่
แม่บอกว่าแม่บอกโอ้ยุ่งอะไรเงี้ยแม่ก็จะไปตามพวกงานให้
โอ้โห perfect สุดแล้ว
แม่วัยรุ่นแม่วัยรุ่น
ใช่ครับเป็น
คนเนี้ยหวังดีกับเราจริงๆจังๆเลยอ่ะ
สุดยอดของแม่เลยครับ
เออ
ใช่สุดยอดเลยอะ
บอกเพื่อนมันยังลืมอะไรเงี้ยแม่ไม่ลืม
เนี่ยแบบ
แม่ไม่วันลืมหรอกแม่ทำเผื่อด้วย
หรอก ครับ แล้วแม่บอกใครไม่ส่งงานให้ลูกแม่จี้เลยเฮ้ยโอ้ช่วยโอ้ก่อนอะไรเงี้ย
เออดี
นี่
ครับ
อ่ะ
เรามีผลิตภัณฑ์จากโอวัลตินมอบให้ด้วยครับ นี่
<laughs> อันนี้คือท่าหากิน
นี่
มันใช่เรื่องมันล้อเล่นไหมโอ้
<laughs>
ม้าตกอกตกใจหมดแล้วเนี่ย
สนับสนุนโดยฟูจิโกะ
ผม
เอาเรามาถามเรื่องกีฬากันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับ
ปกติแล้วส่วนใหญ่คนเล่นกีฬาเนี่ยนะ ถ้าเราเห็นตอนนี้ก็จะมีฟิตเนส
อืม
มีเป็นแบบ
ปีนเขา
ขี่จักรยานอะไรอะไรเตงทำอะไร
ถ้ากีฬาโปรดจริงๆผมเล่นสเก็ตบอร์ดครับมันเป็นกีฬาที่เราเห็นตอนเด็กๆดูช่อง X Game แล้วก็พี่แล้วก็รู้สึกว่า
มันนะ
มันน่าจะเป็นอะไรที่มันเท่ดีครับแว็บแรกครับก็เลยลองเล่นครับ
อืม
แต่มันเสี่ยงเหมือนกันนะไอตัวสเก็ตบอร์ด
มันเสี่ยงครับ บางท่ามันผิดมันก็จะทำให้เราสูญพันธุ์ได้อะ
ครับผมมันฟาดลงมาเพราะ
ครับ ครับเขาบอก โอ้ระวังนะเว้ยมันเดี๋ยวมันแทงแล้วเดี๋ยวโอ้หน้าจะม่วงอะไรเงี้ย
ครับผม
ผมก็ไม่เชื่อหรอกบ้ามันจะเป็นไปได้ไงหน้าม่วงเวอร์การ์ตูนแล้วพี่การ์ตูนแทงปึ๊กหน้าม่วงเขียวเขียวเปลี่ยนสีเลยแบบโอ้ยเข้าบ้านโอ้นั่ง
เฮ้ยเป็นไง แล้ว ครับผม ขาชิดกันแบบอ๋อ
โอ้ยไม่ไหว
อ๋อโอ้ยครับผม
เข้าใจเลยพี่
ครับครับ
มีอีกหลายเรื่องนะที่คุณผู้ชมยังไม่รู้เกี่ยวกับมาริโอ
ครับผม
ทำไมครับ
เขาเลี้ยงปลากัด เลี้ยงขนาดส่งแข่งอะคุณ
ช่วงอายุเท่าไหร่ครับเลี้ยงปลากัด
ตอนนั้นประมาณม.4 ครับพี่ผมจริงจังมากครับพี่ส่งไปงานประมงน้อมเกล้าเลยแล้วก็ได้หม้อหุงข้าวมาใบ
ไหมล่ะ
โห
ครับ
ถือว่าได้รางวัล
เป็นรางวัล
ได้ตังค์มา 2,000 happy มากครับพี่แล้วก็
แต่ซื้อปลาไปเท่าไหร่
ม .4 อะ
ปลาหมดเป็นแสนนะ ตังตึงกินข้าวผมไม่กินพี่ซื้อปลากัดอย่างเดียวแล้วก็ซื้อลูกน้ำเพราะว่าปลากัดชอบกินลูกน้ำนี่แป๊บเดียวซื้อมาเป็นตัวโม่นะพี่เป็นโม่สักพักเปิดมาปุ๊บยุงเต็มบ้านเลยแม่บอกโอ้ยยุงกัดแม่
<laughs> ไม่กินซื้อปลา อ่ะ โอ้ มันโตเร็ว
ตัวอะไร
ใช่ฮะแต่ว่าก็ชอบครับแล้วก็เลี้ยงปีเป็นร้อยกว่าตัว
มันสนุกยังไงอะปลากัดน่ะ
โอ้
มันผมไม่ได้มากัดนะครับ
แต่ว่าเอาสวย
เป็นแบบสวยงามครับพี่เบน
ซื้อ
ปลากัดจบไปอีกเรื่องหนึ่งที่ถ้าไม่คนใกล้ชิดจริงๆนี่จะไม่รู้เลยนอนกรนดังมาก
ครับ ก็เป็นคนในบ้านนะเขาบอกฮะแล้วก็
จริงเหรอคนในบ้านบอกจริงอะ
กล ใช่ครับก็แม่บอกพี่ชาย
แม่บอก
พี่เบนซ์พยายามจะถามถึงใครบอกครับ
บอก
ปะก็อยากรู้ไงคนก็ต้องนอนกับเขาไหมล่ะถึงจะได้ยินเสียงไหม
อ๋อ
ใช่ครับก็พี่ชายว่าตอนเด็กนอนกับพี่ชายพี่เบนแล้วก็
อ๋อ
คนดัง
พี่ชายก็เลยแบบโอ้กลดังอะไรเงี้ยครับแล้วก็ชอบละเมอด้วยฮะ
ต้องเป็นเด็กละเมอ
ละเมออยู่ดีๆแบบกลางคืนตื่นมาผมลุกมาฟุบเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้แล้วก็
โอ้
ลงไปนอนต่อ พี่ผมกำลังเล่นเกมอยู่เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อะไรวะ มันก็ ผมก็ไม่รู้เรื่องไงพี่
อ่ะ
ละเมอออกไปฉี่แล้วก็กลับมาก็มี
อีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องเด็กทุ่ม
ชอบดูทีวีแชมเปี้ยน
เออ
อ๋อเป็นรายการตอนเด็กๆอะครับที่เขาจะเป็นเหมือน
อืม
เซียนต่างๆพี่
อ่า
เซียนทำเค้กเซียนทำขนมเซียนพับกระดาษดูแล้วก็ต้อง จดเอาไว้ทุกอันเลยเพราะว่าเขามีหลายปีมากไงพี่
จดอะไรอ่ะ
อ่ะ
เราก็อยากรู้ดูซ้ำเปล่าอะไรเงี้ยก็เขียน
อืม แต่ได้ข่าวว่าคนสนุกสนานแบบโอ้เป็นคนขี้อ่ำอ่ำแม่ซะแม่โกรธมาก
ตอนนั้นมันเป็นวันอะไร April Fool Day อะไรผมก็เลยอยากแกล้งแม่
อ่ะ
เพราะคนอื่นเขาแกล้งเราละเราก็ไม่รู้จะแกล้งใคร
อืม
เราก็ไม่เคยแกล้งแม่ด้วยพี่แม่ดุ
อืม
แม่ดู
ก็เลยอยากรู้ว่าแม่จะเป็นไงโทรหาแม่บอกแม่ โอ้ชอบผู้ชายโอ้ชอบผู้ชายโอ้ชอบผู้ชาย
เมื่อ
เร็วมาก
แม่บอกว่า
นี่
เฮ้ยโอ้
คิดได้ไง
แม่บอกว่า
บอกแม่
บอกนิ่งๆด้วยบอกมาโอ้ชอบผู้ชาย คือแบบมันเป็นยังไงไม่รู้โอ้ชอบมานานแล้วอย่างเงี้ยตั้งแต่เล่นหนังเรื่องแรกแล้วมันรู้สึกอิน
เออ มันอินเออ
มันอินแล้วมันต่อมาเรื่อยๆมา
อ่ะ
มันก็เลยตอนเนี้ยมันฉุดไม่อยู่แล้วมันชอบผู้ชายอ่ะ
แล้วแม่ว่า
โอ้ยตายแล้วลูกโอ้ ใจเย็นๆนะลูกเดี๋ยวแม่กลับไปคุยด้วย <laughs> แค่นั้นผมก็ happy แล้วแต่ผมรู้สึกผิดโคตรแต่ผมก็เลยมาม้าล้อเล่นมันใช่เรื่องมันล้อเล่นไหมโอ้ ม้าตกอกตกใจหมดแล้วเนี่ย โอ้ขอโทษม้าแค่นี้นะ
รีบวาง
เออผู้ฟูเด
เอาสักอย่างวันโกหกโลก
วันโกหกกันวันโกหกโกหกโลก
แล้วมันใช่เรื่องมาโกหกแม่โอ้
บ้านนี้ก็เป็นบ้านรักครอบครัวเหมือนกัน
มากเขามีพี่ชายอีกคนอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็คุณแม่
ครอบครัวมี4 คนครับแต่พ่อไปแล้วก็เลยพ่อไม่อยู่แล้วก็เลยมีกัน3
ค่ะ
คนตอนนี้ครับ
ครับ
แต่ก็เราไม่ค่อยได้เจอกันอยู่ดีครับเพราะว่าพี่ชายผมก็บางทีร้องเพลงกลางคืนแบบร้องทำงาน
อืม
MC อะไรเงี้ยครับแต่ว่าโอ้ก็บางทีก็เวลาก็ไม่ค่อยตรงกันอะไรเงี้ยครับจะเจอแม่เวลาไปมหาลัยไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
จะใช้วิธีโทรหากันมากกว่า ส่วนใหญ่ที่บ้านก็แสดงความรักครับอย่างพี่ชายผมจะเขินๆหน่อยครับ
อืม
แต่ว่าโอ้ก็จะเต็มที่
อืม
จะกอดแม่จะอะไร
กอดแม่หอมอะไรเงี้ยฟัดกัดหูแม่อะไรเงี้ย
กัดหูบ้างครับ
บางทีก็โดนแม่ตบครับ
เป็นไม้ไทสัน
ครับ
สนิทกันพอสนิทกันมากๆก็จะสามารถทำอะไรก็ได้ไงแม่ก็จะเข้าใจ
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่แม่ว่าวัยรุ่นด้วยครับแล้วก็แกเป็นคน
แล้วไหนบอกแม่ดุ
คือวัยแกดุคือแกก็ไม่ได้ดุหรอกครับแต่แกเป็นคนแบบ
วัยรุ่นด้วย
แม่ดูแลโรงงานแล้วก็มีแต่คนเต็มไปหมดอะไรเงี้ย่
อาก็ต้องดูแล
แม่ ใช่
ลุยหน่อย
มี power
แม่ผมแมนกว่าผมอีกครับพี่
เออจริง
จะลุยนิดนึงรักครอบครัว
ครับ
มาก
อืม
ใครมาเอ่ยมาว่าครอบครัวนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมขึ้นเลย
ทำไม
ว่าโอ้ยังไงโอ้ก็ไม่ค่อยขึ้นหรอกครับพี่แต่
เด็ก
อืม
ถ้าว่าแม่ว่าอะไรเงี้ยผมขึ้นนะ
แล้วถ้าเกิดทั่วไปล่ะทุกวันนี้ถ้าโมโหอารมณ์เสีย
ถ้าโมโหอะไรแบบ
ระบายอารมณ์ยังไง
พอโตมาตอนเด็กๆก็ถ้าแบบทะเลาะกับพี่ชายเงี้ยเพราะเราผู้ชายเหมือนกันบางทีแย่งของกัน
ครับ
แย่งรีโมทเนี่ยต่อยกันบ่อยฮะ
โอ้ครับผมเป็นประเด็นใหญ่
ยังรีโมท
ไม่สาม
สอยกันยับเลย
อู่ยับเลยครับ
<laughs> แล้วใครเจ็บ
เราก็ ผมเจ็บเขาก็เจ็บเจ็บทั้งคู่ครับ
<laughs>
เราเด็กกว่า
ใช่แต่ว่าผมก็แสบผมจะต่อยแรงกว่าเพราะเราเด็กเราน้องแต่พอใช่เขา
อื มเขายังยั้งเราไม่ยั้ง
แต่พอเขาจัดเต็มมาเรานิ่งเลย <laughs> เขาซัดมันหนึ่งดอกบอลเล่มาเลยทำเราโอ้ย
ไปไม่ถูก
มึงดูไปก่อนเลยบอลเนี่ย <laughs> กูไปเล่นอะไรก็ได้ตุ๊กตุนก็มีผมก็ไปดีตุ๊กตุนได้ก่อน
จบแล้วค่อยมาเรียกนะ
ใช่ขามันหนัก
จบแล้วค่อยมาเรียก
นักบอล
เออ ครับผม
ครับ
วีรกรรมเพียบเลยช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาฟังกันว่าแสบขนาดไหนน้องโอ
ดีมากครับผม
สักครู่ค่ะนี่ค่ะเรามี Newtopex ค่ะเป็นอาหารเสริมสำหรับเด็กมอบให้ด้วยค่ะ
สนับสนุนโดย Enfagrow A+ 360 My Plus DHA
อยู่โรงเรียน
ครับ
คุณฉี่ออกหน้าต่างเหรอคะ
แม่จะทำข้าวมันไก่ไว้ให้กินไปเลยอาทิตย์หนึ่งอะ
จริงเหรอ
นมเบลเลอร์เลย
เออ
ผมบอกแล้วก็แม่ทำแต่ไก่ให้ลูกกิน
นี่เลยเรามาคุยกันต่อกับหนุ่มหล่อของเรา
ไปดังไกลมากนะ
ถึงไหนบ้างนะตอนนี้
จีนน่ะตอนจีนน่ะแน่นอนเขาดัง
จีน เคยไปเล่นหนังอยู่เขา
อยู่แล้ว
เป็นซุปเปอร์สตาร์ของจีนเลยนี่
ดังมากในจีนน่ะ
ก็จะมาต้อนรับเราอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนดาราต่างประเทศมาไทยอย่างเงี้ยครับเขาก็มาต้อนรับอย่างดีแล้วก็ ทำของฝากทำอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน่ารักเลยครับ
เยอะเลยไหมคนเป็นพัน
โอ้โหก็เคยไปแบบเยอะมากก็มีครับ
อุ้ยเยอะ
เคยเจอแบบเหตุการณ์แปลกๆแฟนคลับแปลกๆมาจกอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ปลื้มใจแล้ว
ไปห้องน้ำครับแล้วก็ไปฉี่ฮะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ กำลังฉี่อยู่หันไปมองแล้วก็เห็นหัวหายไปฟุ๊บ เราก็เลยตกใจตายแล้วเขาเห็นไม่ได้แล้วเห็นมาริโอน้อยไม่ได้ดิเราโอ้โหของรักของหวงเปิดประตูปึ้งวิ่งหนีไปอย่างเร็วเลยพี่
ไม่ได้
โอ้ย
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายแก่
แต่แก่ด้วย
แก่ๆด้วย
ๆแก่ๆผมน้อยๆใส่แว่นหนาๆ เนิร์ดๆเลย
โอ้ย
ผมเลยวิ่งตามไปสุดชีวิตจะคุยว่าพี่เห็นอะไร
เออ
หาไม่เจอแล้ว
หาไม่เจอแล้ว
ดังขนาดนี้รู้ไหมพ่อแม่เขาเลี้ยงมันเนี่ยบุฟเฟ่เลยนะคุณไม่ได้ประคบประหงมแบบเหมือนที่พวกเราเข้าใจกันเลย
ยังไงครับผม แบบดูเป็นหนุ่มสะอาดสะอาดคุณหนูคุณหนูนี่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย
ครับ ไม่ครับก็ตอนเด็กๆแม่กับพ่อก็ค่อนข้างจะปล่อยเหมือนกันครับแม่จะทำข้าวมันไก่ไว้ให้ทำข้าวมันไว้หนึ่งหม้อ
เออ
แล้วก็ไก่ไว้อีกหม้อ กินไปเลยอาทิตย์หนึ่ง
จริงเหรอ
<laughs>
กินไปสักพักนมเบลเลอร์เลย แล้วแม่บอกเอ้ยทำไมนมใหญ่ผมบอกก็แม่ทำแต่ไก่ให้ลูกกิน
ฮอร์โมน
ผมก็เลยนมปูดเลย
หลังๆชักเริ่มเดินขึ้นบันไดขากระเพกแม่ถามเป็นอะไรเป็นเกา
ทำไมอ่ะ
เกา
อ๋อแม่ชอบทำข้าวมันไก่ให้กินเหรอ
ไม่ครับเราชอบกินด้วยครับ
แสดงว่าคุณพ่อแม่ไม่ได้ประคบประหงมมากถูกไหมคะ
ไม่เลยครับส่วนใหญ่จะปล่อยนะครับแบบบางทีโอ้กลับมาบ้านอื่นแบบเพื่อนอย่างเงี้ยมันจะบอกว่าเฮ้ยทุ่มนึงออกไม่ได้แล้วอ่ะแม่ไม่ให้ออก
เออ
พ่อไม่ให้ออกอะไรเงี้ยอะไรวะพ่อให้ไป4 ทุ่มยังไม่เห็นว่าอะไรเลย
เออเขาปล่อย
เราก็ไปยับเลยอ่ะก็เลยออกมาเป็นอย่างเงี้ย
ก็ดีแล้วไงออกมามีศักยภาพมากเป็นบุคลากรดีเด่นของประเทศไทย
ครับพี่
โอ้โห
ตามใจไง
อวยกันซะโอ้โหครับผม
ขอบคุณครับพี่มิก
เขาตามใจแม่
ใครดุกันระหว่างพ่อกับแม่
จริงๆแม่จะดุกว่าหน่อยจากความรู้สึกเพราะว่าแม่พูดไทยด้วยครับ
อ๋อ
ใช่แล้วแม่ก็ดุแต่ว่าคือแม่เป็น working woman ด้วยพ่อก็ทำงานแต่ว่าพ่อผม เป็นคนยุโรปเขาก็จะใจเย็นหน่อย
คุณพ่อเป็นคนอะไรครับ
พ่อผมเยอรมันครับ
อ่าพ่อไปส่งคุณแม่เป็น
เยอรมัน
แม่เป็นคนไทยจีนนี่แหละ
แล้วพูดได้ทุกภาษาไหม
แต่ว่า
พูดไม่ได้สักภาษาพี่ พูดเพราะว่าอยู่กับพ่อพูดอังกฤษอย่างเดียวครับตั้งแต่เด็ก
ทำไมล่ะ
อ๋อเหรอแล้วระหว่างแบบตั้งแต่เด็กยันโตมามีเรื่องไหนไหมที่พ่อหรือแม่เราสั่งสอนเน้นแล้วเน้นย้ำย้ำแล้วย้ำอีกอ่ะ
อย่างพ่อก็จะเน้นเรื่องของการจัดบ้านให้เป็นระเบียบครับ
อ๋อ
เป็นคนมีระเบียบ
พ่อจะเป็นคนเก็บหนังสืออะไรเงี้ยเป็นชั้นไปหมดเลยครับแล้วก็
ครับ
อืม
สะอาดแต่พ่อจะไม่ค่อยจะถูเช็ดเท่าไหร่
อ่ะ
อืมแต่จัด
แต่แม่จะเป็นคนเช็ดจะเป็นคน
อ่า
ทำความสะอาดฝุ่น
แสดงว่าพ่อเป็นสอนให้มีระเบียบ
มีระเบียบครับแล้วก็เรื่องของความตรงต่อเวลาครับซึ่งก็ยังทำไม่ค่อยได้แต่ว่าก็อาจเป็นสิ่งที่ท่านสอนมาครับเพราะ
ครับผม อืม
เวลาพ่อไปไหนพ่อจะไปถึงที่นัดก่อนสักประมาณ10 นาทีตลอดพ่อบอกว่า ที่พ่อสอนมาจำมาได้ตั้งแต่เด็กพ่อบอกว่าให้เรารวยแค่ไหนก็ตามถ้าสุขภาพไม่ดีก็ไม่มีความสุขหรอก
ครับ
อ๋อต้องรักษา
ครับ
ก็คือต้องดูแล
สุขภาพเออนี่
พ่อก็เลยบอกว่า
สุขภาพด้วย
สำคัญ
ทำงานเต็มที่ยังไงก็ต้องอย่าลืมสุขภาพ
เห็นแบบนี้ต้องเคยโดนทำโทษบ้างแหละตอนเด็ก
มีเหมือนกันครับพี่เบนก็แบบถ้าทำโทษเนี่ยจริงๆที่บ้านผมก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับส่วนใหญ่ครับ
ๆตีไหมตีไหม
พ่อตีครับ
เออพ่อตี
อืม
แต่ตีนานๆตีทีครับแต่ตีทีแรงสุดเลยจะส่วนใหญ่จะทะเลาะกันเวลาตื่นมากกว่าพี่มิกแบบไปเรียนใช่ครับเพราะว่าตื่นแต่พ่อจะเป็นคนปลุกดีมากอะไรเงี้ยพ่อจะค่อยๆช้อนค่อยๆ
ขี้เซาอะใช่ไหม โธ
แล้วอุ้มไปถึงห้อ่งน้ำเลยเดินไปเรื่อยๆผมไม่ขยับตัวผมนอนขดไปแบบโอ้
โธ่ น่ารักจัง
สบายถึงห้องน้ำเลย
ส่วนแม่
แม่บอกเฮ้ยโอ้ตื่นดิ
เออ
โอ้ยนั่นก็เกินไป
เออเออ
แม่จะประมาณนี้ฮะ
อ๋อแม่นักเลงไงเออเออลูก
ครับแม่ ตื่นแล้วแม่แล้วก็มีตอนเด็กๆพี่อยากไปวิ่ง
เออ
อืม
อืม
อยากไปวิ่งตี 5คนในหมู่บ้านเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ต้องมาวิ่งให้ได้ตี 5อากาศมันดีมันเย็นตอนตี
อ่า
5เนี่ยมันกำลังมืดคนไม่ค่อยมีโอก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้พอปลุกเสร็จผมก็ตื่นมากดปิดปึ้งแล้วผมก็ไปฉี่กลับมานอนต่อไม่มี
อืม อืม
เอา
ใครปลุกได้เขาบอกเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเอาเชือกบ้านผมเป็นตึกแถวผมอยู่ชั้น2เขาก็เอาเชือกผูกข้อมือไว้
อ่ะ เออ
ออกมาทางบันเกต
อ่ะ
แล้วก็ไหลมาหน้าบ้านเลยก็จะมีเชือกห้อยอยู่อันนึงอันนั้นผูกอยู่กับแขนโอ
อ่ะ
โอ้
อ่ะ
เขาจะได้พอตี
โห
5แขนโอจะได้แบบเอ้ย
เอาเป็นคน
ฟาดฟาดฟาดกับ
อ๋อ
กระตุก
กำแพงเดี๋ยวตื่น
จะได้ตื่นเอง
ตื่นไหนโอ้ได้วิ่งแล้ว
อืมสรุป
เออ
สรุปพอตอนเที่ยงคืนปวดฉี่
อืม
แกะ
อืม
ไปฉี่กลับมาก็ไม่ได้ผูก
อ่ะ <laughs>
ตี 5ดึงฟู่อ้าวไอโอมอ้าว
โหตายวีรกรรมเธีอแต่ละ
มีความตั้งใจนะม
ครับ
อย่าง
เออแต่คือเดี๋ยวต้องค้นหาจนกว่าจะเจอวิธีที่จะตื่น
แต่ฉันตื่นยากนิดนึงตื่นยากนิดนึงขี้
ครับ
เออ
เซามากอีกเรื่องหนึ่งที่แสบมากคือ อยู่โรงเรียน
ครับ
คุณฉี่ออกหน้าต่างเหรอคะ
ใช่ฮะ
คือขี้เกียจเดินไปหรือไงคะ
โอ้อยากเติมน้ำยาแอร์ฮะ ตอนนั้นมันเป็นช่วงพักเที่ยงครับห้องน้ำครูก็ไม่ให้เข้านี่
ไม่ให้เข้า
ก็ต้องลงไปชั้นหนึ่ง
อ่า
ผมก็เลยบอกเพื่อนเฮ้ย อย่าบอกมิตรนะ
เออ
ขอจัดก่อน
เออ
เปิดหน้าต่างจัดเลยลงไปถึงสนามเด็กเล่น
อ๋อ
เด็กกำลังโหนกันอยู่ก็
อ๋อมีกระเด็นฝนตก
ฉี่โอเอง
เอ้
ครับ
ครับ
ย
ชอบเล่นแรงๆกับเพื่อนก็มีพี่
เอออะไรครับผม
แล้วก็มีวิ่งไล่จับ
กับ
hardcore
คือ
จะแบ่งแก๊งกันฮะ
อ่ะ
3 คนเนี้ยวิ่งหนีอย่างเดียวและอีก10 คนน่ะจับอย่างเดียววิ่งไล่จับปกติมันก็แค่แตะเรียกเป็นแค่พี่
เออ
เออ
ไม่หนุก
ไม่
เราดึงมากระทืบแล้วก็มีคุกด้วยแล้วก็ถีบเข้าไปรถอาจารย์ตอนเที่ยงก็เอาหน้าไปแปะแช่
สิ
โอ้แดงแป๊ดนะครับผมอืมอ่า
แล้วก็เอามือแปะแช่อะไรเงี้ยก็เป็นวิ่งไล่จับ hardcore ครับ
แล้วโอ้ไม่เคยโดนสิ่งพวกนี้บ้างเหรอครับ
ผมโดนทุกดอกเลยพี่
และทำไมยังหล่ออยู่อะ
ผมเป็นตัวที่โดนเยอะที่สุดเลยพี่
ทุกวันนี้เพื่อนทุกคนยังรักกันดีอยู่
กระเป๋าเสื้อเนี่ยเห็นไม่ได้พี่ต้องกระตุกให้ขาด
อะ ทำไม โอ้โห
ก็ต้อง อย่างเงี้ยแล้วก็
ครับผม
กระชากเลย
กระชากคึบแล้วก็ต้องขาดบางคนถ้าโชคดีมันก็จะขาดสวยพี่ไม่เป็นไร
ตึก ขาดสวยแค่ตะเข็บกลุด
แค่หายแต่บางคนขาดแหว่งนมเลย <laughs> แล้วก็ได้เรียนเปิดหัวนม ทั้งวันเลย
ตอนเด็กมีฉายากับเขาไหม
ก็มีไอ้หลังครับเพื่อนเรียกไอ้หลัง
ไอ้ล่าง
แล้วก็ไอ้แว่นเพราะว่าตอนเที่ยงทุกวันเนี่ยผมจะโดนบอลอัดหน้าแล้วแว่นจะลอยไป ครับเลยเรียกไอ้แว่น
เดี๋ยว
ผมเป็นกองหลังพี่ผมเลยสกัดลูกเอาหน้าสกัด
อ๋อ เอาหน้าสกัดตึ้ม
ตั้มแว่นอะออกทุกอาทิตย์เลยพี่ทุกวันศุกร์อะไรเงี้ยบอกแม่แว่นหักอีกแล้วแม่ก็ไปเชื่อมรอยเชื่อมแว่นผมมันมีทุกรูเลยพี่
ฟังมาเนี่ยดูเป็นคนรั่วนะโดยเฉพาะท่าเต้น
ยังไงครับท่าเต้น
คือท่าเต้นคนปกติจะเต้นแบบเต้นไปหล่อไปคนนี้เขาไม่มีคำว่าห่วงหล่อวันนี้จะเต้นให้พี่ดูสักนิดนึงไหมครับ
ถ้าหากินมันง่ายมากครับพี่มิก
ครับ
แค่ ทำมืออย่างนี้
ครับ
แล้วก็สวัสดสั่นขาไว้ก่อน แล้วก็ยิ้มด้วย
นี่
อันนี้คือท่าหากิน
ยังไงนะฮะ
ลองสิคะอันนี้ดูเหมือนคนบ้า
เหมือนลิงอูรังอูตังมากกว่าจะบ้าเหรอมาทำคู่กันเลย
เห็นไหมคนหล่อกับคนบ้าทำนี่มันดูต่างนะ
จบอนาคตไอ้มิกเดี๋ยวขอลงไปคุยข้างล่างก่อน
กำลังฟินกับความน่ารักของมาริโอกันใช่ไหมคะ เสียดายจริงๆ เวลาหมดซะแล้ว แต่ความน่ารักของหนุ่มโอยังไม่จบแค่นี้นะคะ ยังมีต่อพุธหน้าค่ะ
ผมเริ่มไปแคสงานก่อนครับครั้งแรกๆไปเป็นงานพวกเกี่ยวกับยาสีฟันจำได้ว่าเป็นยาสีฟันแต่ฟันหล่อไป3ซี่ บอกน้องเชิญกลับก่อน
พระเอกพกตังค์เท่านี้ว่ะ
200พี่ยืมผู้จัดการได้
ที่เหลือถ้าอยากได้อะไรทำไงครับ
ยืมผู้จัดการผู้จัดการรวย
ครับผม
ครับ